โหจังหวะนี้ missile มากเลยอะ missile โอเคผมแฟรงกี้วาโนคุนิฟราโนสเกะก็เข้ามาแล้วผมมาเป็นสายหมัดสีฟ้านั่นเองนะอ่าดูที่ skill หนึ่งนะผมฟราโนสเกะ ร็อกเก็ตลันเชอร์ นะผมเป็นการปล่อยจรวดสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะไกลในขอบเขตที่กำหนดนะผมก็ค่อนข้างจะโคตรเท่เลยผม skill นี้นะต่อไปเป็น skill แฟรงกี้ ไอร่อน BOXING นะฮะระหว่างที่กดปุ่ม skill ค้างไว้เนี่ยไอแฟรงกี้ก็จะต่อยศัตรูด้วยการรัวหมัดรัวๆเลยผมเหมือน boxing เลยนะเป็น skill ที่ค่อนข้างจะเท่ทีเดียวเลยนะแถมยังทำให้ศัตรูเนี่ยซัดปลิวแล้วก็จะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนดอีกต่างหากนะผมมาดู passive กันบ้างนะผมหลังเกิด skill สองจะไม่ล้มลงแต่จะมึนงงนะผมแล้วก็ไอแฟรงกี้ตัวนี้เนี่ยยังมีการตายด้วยนะผมโดยการเหลือเลือดหนึ่งไว้นะเวลาโดน เค โอ นะหลังเกิด skill สองจะทำให้สถานะหมดสติไร้ผลในระยะเวลาที่กำหนดนะฮะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูในเขตสมบัติทีมศัตรูตอนที่โจมตีศัตรูด้วย skill สองเนี่ยจะเพิ่มเวลา cooldown ของ skill ของศัตรูเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะและเพิ่ม cooldown การหลบหลีกของศัตรู สิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมค่อนข้างจะปวดเลยนะเนี่ยตอนที่โจมตีศัตรูด้วย skill สองจะฟื้นฟูพลังชีวิต สามเปอร์เซ็นต์ โอ้มี heal ด้วยนะครับผมพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะ reset เมื่อโดน เค โอ เมื่อ เค โอ ศัตรูนะครับผมโอเคครับฟาโนสุเกะก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมดีกว่าผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะ let's go มากันที่เกมแรกนะผมเป็นด่านเดดโรซ่านั่นเองนะผมเอาจริงๆคือผมไม่คิดว่าแฟรงกี้เนี่ยมันจะเป็นตัวแบบเก่งๆขนาดนี้นะผมเพราะว่ามันแบบเล่นสนุกอยู่นะแฟรงกี้ผมเอาไปลองเล่นดูแล้วนะฮะก็ค่อนข้างจะมันทีเดียวเลยนะผมแล้วก็ค่อนข้างจะเท่ด้วยนะแล้วคือแบบ skill มันแบบค่อนข้างจะสะใจเลยโดยเฉพาะ skill missile ของมันนะเดี๋ยวเราลองไปดูกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค ที่ผมฝั่งนู้นเหมือนจะมี bot หรือเปล่าผมเห็นแวบๆน่าจะ bot ตัวสองตัวนะฮะโอเคบิ๊กบิ๊กมัมเนี่ยน่าจะเป็น bot แน่นอนนะครับผมก็ไม่เป็นไรมาลอง skill เฉยๆนะว่าจะเป็นยังไงนะผม แต่ skill มันค่อนข้างจะแบบเออเอาเรื่องเลยอะแล้วก็ไอ้ skill ต่อยนี่คือแบบ signature เลยผมคือแบบเท่มากนะฮะไม่แน่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยอาจจะอัดอาคาได้ก็ได้นะผมเพราะว่าก็แพ้สีด้วยนะผมแล้วก็ skill มันก็ค่อนข้างจะรัวเลยทีเดียวนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนไม่ดึงธงกันเลยนะผมเดี๋ยวผมดึงธงก่อนนะ โอเค โอเคเหมือนจะไปออกันตรงกลางนะผมหนวดขาวเยอะซะเหลือเกินนะทีมเรา สวยสวย อย่างนี้ก็ต้อง missile เอาลงไปก่อนโอ้โหเฮ้ย missile อือแตกครับผมแตกแล้วก็รัวบัตโอราโอราโอรา เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ไงล่ะไงล่ะเก็บไปสองแล้วผมตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดึงธงกันก่อนนะธงนี้ไม่มีใครดึงเลย เพื่อนถ่วงเวลาไว้ก่อนนะผม มา เรียบร้อยแล้วก็ไปลุยแล้วผมเราสายหมัด สายหมัดอยู่แล้วพร้อมบวก แต่ skill ยัง cooldown ไม่เสร็จเลยโอ้โหจังหวะนี้ missile มากเลยอะ missile ผมอยากรู้ระยะแบบ อยากดูมุมไกลๆเหลือเกินว่ามันระยะขนาดไหนนะแล้วก็ต่อยรัวหมัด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 เออโอ้โหโอ้โห เฮ้ยแม่งมันจริงนะเนี่ยแต่ skill นี้น่าจะแบบเฉพาะตัวต่อตัวมากกว่านะผมไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะแบบโดนได้หลายตัวหรือเปล่านะแต่ผมว่าน่าจะได้นะ โอเค นี่ไงบิ๊กมัมบิ๊กมัมติด boost พอดีผมตีแรง ยังไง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 อ่า เซนโงคุเดี๋ยวรอ missile missile ติด boost อยู่ติด boost อยู่ ยังไงหลบมาก่อนหนึ่งทีรัวมัดโอราโอรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหล้มไปก่อนโอ้โหโดนอะไรเนี่ย เหมือนจะโดนเบลแมนนะผมหรือเปล่าโดนใครไม่รู้หลบมาก่อนหนึ่งที หาเนื้อหาเนื้อเก็บเนื้อเนื้อยังไม่เกิดเลยผมตอนนี้ เออเว้นจังหวะไว้ก่อนนะรอ skill missile cooldown เสร็จแล้วผมแล้วเราค่อยยิง missile จากระยะไกลช่วยเพื่อนนะ ยังไงโอ้โห เพื่อนทำอะไรกันเนี่ยโอเคมันอะน่าจะเป็น bot หลายตัวเลยดูทรงแล้ว missile อุ้ยได้สองเลยว่ะ โอเคโอเคเลือดเหลือหนึ่งก็ไม่เป็นไรลุยลุยเตรียมตัวรัวหมัดโอระโออ้าว โดนหมัดลูฟี่โอริชิมะไปก่อนนะผมโอ้โหแต่ก็ชนะอยู่ดีนะผมอุ้ย เล่นสนุกอยู่นะผมตัวนี้ใช้ได้เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าผม let's go มาดูที่เกมที่สองผมเป็นด่านมารีนฟอร์ดนั่นเองเนี่ยผมแมตช์เมื่อกี้นี่คือโคตรมันนะผมคือแบบจบเร็วเกินไปนะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว แฟรงกี้สามตัวเลยผมรวมผมไปด้วยนะคือแบบ missile รัวๆแน่นอนนะจังหวะนี้ เออมีเพื่อนเปลี่ยนแล้วนะผมโอ้โหถ้าสามตัวก็ไม่ไหวนะเนี่ยไม่มีสายวิ่งเลยนะผมสายโล่ก็ไม่มีนะ มาลุยแล้วผมอ๋อทีมผมมีลูฟี่ด้วยนี่หว่าก็น่าจะชนะอยู่ด้วยผมตานี้ โอเคไม่น่าจะห่วงอะไรนะแต่ฝั่งนู้นหนวดขาวนะผมนี้น่าจะเป็นคนนะเนี่ยดูจากการตั้งชื่อแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวเราโอ้โหยังไงเดียเนี่ย สีเขียว <laughs> สีเขียวหมดเลยด้วยประเด็นแล้วเราสีฟ้าทั้งทีมด้วยนะ แพ้ทางสุดๆเลยนะผมแต่ก็ จะรอตัดต่อดูแล้วกันนะผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปรอเกมเริ่มนะจังหวะนี้ไม่รู้จะยึดธงไหนก่อนดีนะแต่ว่าน่าจะไปลุยธงกลางแหละดูทรงแล้ว Let's go ครับเพื่อนลุยเลย แดดไปหนึ่งทีโอเคเราไปรีบไปชิงธงกลางก่อนดีกว่านะผมเป็นจุดยุทธศาสตร์นะ จังหวะนี้เหมือนจะวิ่งกันมาสองตัวแล้วนะฝั่งนู้นแรลลี่เป็นสกัดก่อนหนึ่งจังหวะนะผม สวยนะแต่ว่าลูฟี่ยึกยักยึกยักอยู่นะผมจะดึงธงกลางก็ไม่ดึงนะ โอเคจังหวะนี้เดี๋ยวผมรอเว้นระยะหน่อยแล้วก็จะมี missile เข้าไปนะครับผม missile อุ้ยได้มาตัวเดียวนะผมลูฟี่เก็บไปสองแทนนะผม โอเคเดี๋ยวไปยึดธงขวาดีกว่านะผม ได้อยู่ได้อยู่สวยเพื่อนเมื่อกี้น่าจะแรงเพราะลูฟี่ล้วนๆเลยนะฮะ โอเคจะได้ธงแล้วนะผมตอนนู้นก็เกิดกันมาแล้วนะผมมาเป็นไอเนโกะมาโมชินะผมวิ่งมาแล้วเอ้าไม่ไม่ได้วิ่งมาหาเราด้วยว่ะเฮ้ยเพโลน่าเพโลน่าเราไปต่อยซะหน่อยดีกว่าผมโอราโอราโอราอุ้ยจ้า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 อือไม่ตายนะผมอือนี่ไง ตายอยู่ดีผมโอเค โอเครอโอนิชิมะผมจะตายอยู่แล้วเสียดายแล้วก็ missile ไปอุ้ยมันหลบมาได้นะอุ้ยสวยสวย มัน perfect dodge นะผมหลบ missile ผมนะแต่อีโซโดนอยู่ดีนะแต่แต่ก็ตายเรียบร้อยนะผม โอเค ติดวูดเรียบร้อยเราไปลุยดีกว่าต่อยโดนขาวนี่ไงนี่ไงอืมแครอทก็ได้หลบมาก่อนเลยดีแล้วก็เตรียมสอยหมัดใครดีใครดีตัวไหนดี แครอทไหมแครอทอืมตายฮะแครอทตายเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเก็บเนื้อก่อนนะจังหวะนี้ขอเนื้อหน่อยเฮ้ยโอ้โหลูฟี่แย่งทำไม โอ้โหไม่เป็นไรให้ลูฟี่ไปก็ได้ฮะโดนจนได้เลือดเหลือหนึ่งนะผม เออโอเคมีเนื้ออีกไหมวะ missile อู้ไม่ตายอีกไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะโอ้นู่นเนื้ออยู่นู่นเนื้ออยู่นู่นอย่าอย่าขอลอยขอร้องละเออ แสดงว่าไอ้หมอนี่ไม่น่าใช่บอทนะผมโอเค ได้เนื้อมาแล้วผมตอนนี้สถานการณ์ธงเราสี่ต่อหนึ่งนะเวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะผม เคลียร์ฝั่งนู้นกำลังนัวเนียกันอยู่นะอุ้ย missile นี่คือแบบไกลอยู่เนี่ยเป็นวงกว้างมากเลยนะเพิ่งเห็นระยะไกลจังหวะนี้หลบมาหนึ่งทีโอ้โห ก็ยังโดนอยู่ดีนะผมเสียดาย โอ้ผม dodge ไม่ดีเองนะโอ้โห ถ้าแบบ dodge ได้แล้วก็แบบ skill ใส่เรียบร้อยเลยครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรธงเรานำอยู่นะผมเอ้ยแต่เริ่มโดนยึดแล้วนะจังหวะนี้ สวยแล้วเพื่อนเร็วเร็วรีบไปโอ้ย ไปไปไป go go ธงกลางเหมือนจะยังไม่โดนยึดนะผมเพื่อนจะเติมเพื่อนน่าจะเติมเกียร์ธงมาเยอะนะ แต่ธงขวาฝั่งนู้นโดนยึดไปแล้วนะผม โอ้แครอทป่วนเหลือเกินแครอท โอเครอโอ้โหตายก่อนแครอทก็ได้อุ้ยตัวไหนดีตายหมดทุกตัว ไม่ได้ต่อยใครเลยฮะเออแฟรงกี้เราสอยอยู่แล้วก็ missile อื้อเรียบร้อยโดนหนวดขาวไปนะผมมองเท่งเลยฮะ อีโซเหรออีโซอีโซโดนไปเรียบร้อยนะครับผม จังหวะนี้อีกสิบวิสุดท้ายเท่านั้นนะเดี๋ยวดึงตรงนี้ดีกว่าครับผมเพื่อความชัวร์เพื่อความแน่ใจ ยังไงมีคนมาขัดขวางไหมไม่มีอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะผม จี จี เลยนะฮะที่ผมก็ชนะไปเรียบร้อยนะผม โอเค โอเคใช้ได้ฮะค่อนข้างจะเล่นสนุกเลยทีเดียวผมตัวนี้ โอเคครับก็ประมาณนี้ผมสำหรับแฟรงกี้วาโนนั่นเองผมผมว่ามันเป็นตัว step ที่ค่อนข้างจะเก่งเลยนะระดับต่อต้นๆเลยก็ว่าได้นะผมแล้วแต่คนจะเล่นแล้วแต่คนชอบด้วยนะแต่ว่าโมเดลมันก็อย่างนั้นแหละผมมันกับอาจจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แต่ว่า skill เนี่ยมันสร้างสรรค์แล้วก็เล่นค่อนข้างจะสนุกเอาเรื่องอยู่นะฮะก็ถ้าใครชอบแฟรงกี้เนี่ยก็เชิญสุ่มได้เลยนะผมแต่ว่าถ้าใครอยากดองเพชรรอ legend เดือนหน้าที่แบบไม่รู้จะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวก็ลองต่อไปได้เลยนะฮะโอเคครับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ผมใครมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม